คือเป็นคนเนื้อจมูกเยอะปลายค่อนข้างตกช่วง hump ตรงนี้ครับจะสูงนิดนึง hump เบี้ยวศัลยกรรมครั้งแรกในชีวิตก็เลือกที่จะทำจมูกเป็นอย่างแรกเลยครับ สวัสดีครับผมแพทริกนะครับวันนี้ก็มาที่ APEX นะครับมาปรึกษาเรื่องทำจมูกกับคุณหมอแมนครับเอาจริงๆตอนที่มา consult กับคุณหมอเนี่ยคำถามในหัวมีเยอะมากแต่พอเจอคุณหมอเนี่ยไม่ต้องถามเลยครับคุณหมอนี่อธิบายละเอียดยิบด้วยความที่ผมเป็นคนที่ปลายจมูกใหญ่เนื้อค่อนข้างเยอะแล้วก็ hump สูงนะครับคุณหมอแมนก็เลยแนะนำให้เป็นเทคนิค open โดยการใช้กระดูกซี่โครงของผมมาเสริมจมูกครับ ที่เลือกมาทำที่ APEX ก็เพราะว่ามีดาราเซเลบอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยเลือกมาทำที่นี่เยอะนะครับแล้วก็รางวัลการันตีเนี่ยมีเยอะมากมายเลยก็เลยมั่นใจมาทำที่ APEX ครับตื่นเต้นมากแต่ก็ไม่ได้กังวลอะไรเพราะว่าเราค่อนข้างที่จะมั่นใจในประสบการณ์แล้วก็ฝีมือของคุณหมอด้วยครับ ยังไงก็ฝากติดตามจมูกใหม่ของผมด้วยนะครับว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไงจะหล่อมากแค่ไหนจะเปลี่ยนไปมากแค่ไหนยังไงก็ฝากติดตามด้วยเร็วๆนี้นะครับ